ช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเอกราบไรอันซาโมราการไฟฟ้าบ้านจำปาโรอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
อย่าไปช้าใครนะเต็มใจจัดเสนอ
ยอดชายตลอดกาลพระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำพระเอกสอนรามนางเอกน้ำเพชร ขอเชิญความชื่นชมสูงเกียรติเข้าสู่พิธีการนำและการร้องพิธีความสวยงามด้านหน้าเวทีพระเอกมนรักผู้ก่อสร้างนางเอกดวงแก้วผู้กำกับผลงานการแสดงเสนอในท้อง
สงครามกับความรัก
สงครามกับความรักครับกำกับการแสดงโดยนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงโดยเพมนรักอเนกลาภ รวมด้วยสุดยอดฝีมือภาพเพลงรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบไฟแสงสีเวทีสุราการจำละเล่ซาวการไฟฟ้าบ้านจำปาหล่อร่วมทีมงานจ้า
อ้า ว
เย้
อ้า
เย้
ว อ้าว
ความสุขความสวยงามความอลังการเปิดขึ้นแล้วครับ
พบกับสามศิลปินด้านหน้าเวที พบกับ น้องเบลเนกลาบน้องบอลน้องอัน
อนุชาผู้นำของธรรมราช แผนที่เราวาดข้าโทษได้วางแผนแสนโหดเพื่อผล ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ตกเป็นเฉลยต้องเฉยไว้ปล่อยพี่สะพ้ยอ้อยเหยื่อเราอยู่ ในถ้ำของเสือ ต้องมาอยู่เหนือความหมาย สิ่งที่พี่ ของกูนี่แบกวันนี้ปลดแอก ล้างอาย
ฟังกันสักนิดโปรดคิดสักน้อยฟังกันสักหน่อยเถิดนา นี่ตกเป็นหน้าเมืองขึ้นขัดขืนโดนฆ่า ชอกช้ำอุรา เหลือหลาย
โบราณเขา
ว่าเสือดุ เขาให้กล้า ใกล้เสือ เราค่อยๆอ่อยเหยื่อแล้วจับเสือ ร้อยใส่
ขอบคุณนะครับ
ต้องจับกด ให้หมดฤทธิ์ให้เสือ มาติด กับตาย
ขอบคุณเจ้าของรางวัลครับ มอบให้กับตลกน้องเบลเอ้ยแม่ไม่ใช่ครับวันนี้หล่อวันนี้หล่อจำไม่ได้เลยครับดี
คุณแม่ปริญญานะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ แต่งตัวงี้ดูไม่ดีเลยครับ
ดูดีสิ
ขอบคุณนะครับ น้องบอลน้องอั๋นไม่มีญาติมาเลยวันนี้ที่วัดตะโกอยู่
ขอบคุณมากนะครับ
สงสัยไปไหว้พระอยู่ในลุง
อ๋ออ๋อ
ขอบใจมาก ท่านราชครูขุนเรือง
พระเจ้าค่ะ
และก็ขุนเรือ
พี่ค่ะ
ท่านทั้งสองคือเพื่อนร่วมตายเป็นสหายร่วมรบ ข้าพเจ้าอนุชาขุนแสงเชิง ได้จากแผ่นดินขอนน้อย จากพระเชษฐาธรรมราช มาอยู่ณแผ่นดินขอนหลวง เหตุเพราะว่าครั้งสงครามที่ผ่านมา แผ่นดินขอนน้อย ได้พลาดท่าเสียทีต่อขอนหลวง สูญเสียเอกราชยังไม่พอ พระเชษฐาของเราธรรมราช ต้องสูญเสียเมียเป็นที่รักนั่นคือพี่สะใภ้สีเงินยวง ตกต้องไปเป็นเมียของกษัตริย์ศรีวิเชียร ข้าเห็นพี่ข้าแล้ว ข้าก็อดเจ็บใจไม่ได้ ความเจ็บความโกรธและความแค้นที่ข้ามีอยู่ต่อศรีวิเชียร ข้าไม่สามารถจะทำการสิ่งใดได้เลยแต่ถ้าวันใดวันเวลามาถึง วันนั้นแหละ เราจะทอนคืนให้ศรีวิเชียรอย่างสาสม
ขอเดชะฝ่าพระบาท รับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะ
รอแป๊บนึง
เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับใครจะลอกเลียนแบบก็เชิญเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
น้องอั๋นญาติไม่ไปไหว้พระนานจังเลยอ่ะ
สงสัยนอนอยู่ในกุฏิแล้วมั้ง ขอเดชะฝ่าพระบาท
อ๋อ
ตอนนี้องค์ศรีวิเชียร ก็หลงไหลได้ปลื้ม องค์หญิงศรีเงินยวงจนรัวหัวไม่ขึ้นนะพุทธเจ้าค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราแล้วจะทำอะไรก็รีบทำเถิดพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด บัดเดี๋ยวนี้ทหารของเราก็พร้อมแล้วที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์ท่านขุนแสงเชิงนะผู้ใหญ่
ดีมากเพราะฉะนั้น ท่านราชครูขุนเดือง
พระเจ้าค่ะ
รับคำสั่ง เร่งนำสาร มุ่งตรงสวินินขอนน้อย บอกให้พี่ข้าธรรมราช ยกกองทัพเข้าสู่ขอนหลวง ยามใดถ้าขอนหลวง พี่ข้ามาถึงแล้วแล้วก็ ข้าจะเปิดประตูเมืองรอรับและหลังจากนั้นกูนี่แหละจะเหยียบไอ้ศรีวิเชียรให้มันอยู่ใต้อุ้งตีนกู
รับได้เก้าพี่ค่ะ
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
รีบไปแล้วรีบมานะราชครู
พระเจ้าค่ะ
จัดการให้พี่ค่ะ
สั่งเสร็จสับจงรับอาสาเร่งนะหำสารตามุ่งตรง
จะไม่คำค้างมั่นคงตามเจตจำนง
ไม่
ไม่นาย
ดีมาก
นี่เมื่อมาหลงผิดชีวิตก็พัง วันนี้ มีหวัง วอดวาย
เราจะรอท่าน
เอาละครับ
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ